สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเล่นคิวเลนนะครับ ตัวช่ำชองอีกตัวหนึ่ง แล้วดูฝ่ายตรงข้ามครับ มียอนครับ แล้วก็ไวโอเลต มากังก้า สามตัวนี้ที่พลังชีพไม่แข็งมากครับ แล้วก็น่าจะเข้าไปคิวด้านหลังได้ง่ายๆ มาดูกันที่ช็อตแรกครับ หลังจากเลเวลสี่มาแล้ว ลิปโป้ครับ นี่ครับเสียบเข้าไปแล้วครับ หนึ่งคิวไปแล้ว ง่ายๆเลยครับ
An ally has been defeated.
ช็อตนี้พุ่งเข้าหายอนครับ ยอนเพิ่งจะโดนดีแลกไปแล้วนี่ครับ สอยเรียบร้อยครับ ไม่มีพลาดครับ กับ carry ขาตายอย่างนี้ต้องโดนครับผม เพิ่งฟาร์มเสร็จฆ่าเลสไปแล้วลิปโป้ครับกำลังไล่เพื่อนอยู่ครับนี่ครับช็อตเข้าไปสอยเรียบร้อยครับ แล้วเพื่อนรอดได้ด้วยครับผม ช็อตนี้ไล่มากับเพื่อนลิปโป้อีกแล้วหรือเปล่าลิปโป้ล่วงลงไปเป็นศพแรกเรียบร้อยครับ แล้วไหลต่อเลยครับยอน ตัวที่สองครับเรียบร้อยแม่จะไปเอาไวโอแต่เลือดเราก็ low ครับต้องถอยก่อนคิวเลนมาแล้วครับช็อตนี้ยอนอีกแล้วหรือเปล่ายอนขาตายโดนไปแล้วครับหนึ่งแล้วเลือด low ครับต้องถอยมาก่อนแล้ววกมาด้านข้างครับมากังก้านี่ครับช่วยดีแลกคิวมากังก้าไปได้ครับไม่เหลือช็อตนี้กำลังลุมมากังก้าอยู่ข้างล่างนะครับ เข้าไปหน่อยฟึบแล้วได้ลาสด้วยครับโอ้โหเพื่อนมองค้อนกันใหญ่เลยครับช็อตนี้ช็อตนี้เพื่อนโดน Wild Prison ไปแล้วครับต้องหลบก่อนครับหลบมาตั้งหลักใหม่แล้วมากังก้าขอก่อนเลยครับนี่ครับไปแล้วหนึ่งครับมากังก้าแล้วยังไงต่อครับปึ๊บไปแล้วครับตัวที่สองครับลิปโป้ล่วงแล้วไวโอไวโอนี่ครับโดนเข้าไปครับไม่รอดครับผมช็อตนี้น่าจะเป็น double kill ครับนี่แหละครับขึ้นมาแล้ว double kill ช็อตนี้กำลังวิ่งไหลกลางทางไวโอเลือด low แล้วโดนดอกเดียวเลยครับ legendary เลยครับแล้วมากังก้าไม่รู้ไม่ชี้โดนซ้ำไปอีกครับโอ้โหช็อตนี้เห็นยอนตรงกลางครับว่ายังไงเสียบไปแล้วหนึ่งทีเราก็เรียบร้อยครับไม่เหลือครับยอนยืนตัวเดียวอย่างนี้แล้วลิโป้ครับมาเป็นศพต่อไปหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับอาเฟนี่ยิงเข้าไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เราคีปก็เข้าบ้านครับ มีเดรกมอนเดสเตอร์ด้วย ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เอาชนะไปได้ในเกมนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็น เอ็ม วี พี หรือเปล่า แต่ไม่น่าจะพลาดอะไรครับ นี่ครับ รางวัลอันดับที่หนึ่งครับ เรียบร้อย เอ็ม วี พี ตกเป็นของคิวเลนนั่นเองครับ คิวไปถึง สิบสอง คิว แล้วก็ตายไปแค่ครั้งเดียวนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ในส่วนของ teamfight ครับ ก็เป็นอันดับที่สองนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ